ผมเคย มันผมว่าทุกคนก็เคยแหละเคยด่าไปทีนึงแล้วผมก็รีบวาง โทรกลับมาหาผม10สายเลยเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนเบอร์
มันจะด่ากลับ
ใช่ผมก็เลยรับทีนึง มันก็ถามว่าเมื่อกี้ด่าใคร
เออแค้น
ผมก็ตามผมว่า <laughs> เราก็วางทีนี้มันผมโทรมาใหญ่เลยผมปิดเครื่องเลย ผมจริงๆผมโชคดีเพราะผมขับรถอยู่แล้วผมไม่รู้เรื่องเลยว่าแผ่นดินไหว คือคนที่บ้านโทรมาครับว่าเนี่ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวผมก็แผ่นดินไหวอะไรวะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็บังเอิญผมจะขับไป ตรงห้างคริสตัลปาร์คพอดีผมก็เลี้ยวเข้าพอดีแหละ ผมก็แผ่นดินไหวไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรเงี้ยจนประมาณสัก5 วิผมถึงเห็นคนอ่ะวิ่งออกมาจากตึก
อืม
แล้วมันเป็นถนนที่ผมต้องขับไง ผมก็ตกใจแล้วทุกคนวิ่งออกมาเหมือนไม่กลัวรถแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยรถผมก็หยุดแต่ว่าจังหวะที่รถผมหยุดผมว่ามันน่าจะ เหมือนจบแล้วแหละมันก็เลยผมก็เลยไม่ได้รับรู้แรงสั่นสะเทือนอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็น มีก็คือคนที่บ้านโทรมาก็คือใช่ครับก็เลยได้คุยกับคนที่บ้านทุกคือแต่จริงๆอ่ะที่บ้านผมทุกคนอยู่ในจุดที่ไม่ได้อันตรายไม่ได้มีใครอยู่บนตึกไม่ได้มีใครอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทุกคนก็เลยโอเคปลอดภัยดีครับ
อืมคุณแม่
ที่บ้านไม่เป็นหมายถึงว่าตัวบ้านใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับก็คือผมก็กลับมาดูอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีอะไรครับใช่
แล้วคนที่บ้านล่ะคะ panic อะไรบ้างไหม
คุณแม่ตกใจ อะไรไหมพี่พัด
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่าพอดีว่าเขาอยู่กับคนที่บ้านแล้วก็เหมือนบ้านผมมันอาจจะ
อ่า
เหมือนมันเพราะมันไม่ใช่ตึกสูงอะความผมคิดว่าความที่มันจะสะเทือนอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่รู้สึกเท่าคนอยู่บนตึก
อืมเพราะว่าคนสูงอายุหลายคนแบบ panic อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นครับไม่เป็นใช่
เพราะว่าบ้านเราวัยรุ่น
<chuckles> เพราะว่าเราวัยรุ่นใช่
ไม่ได้มี
แต่คือผมมาพอจะเข้าใจความรู้สึกที่มันแผ่นดินไหวเพราะว่าผมเคยไปเจอที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ่า
มันก็เลยแบบพอจะแบบอ๋อนึกออกแหละว่ามันเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนั้นที่ผมไปญี่ปุ่นน่ะ ก่อนที่มันจะไหวผมเดินเดินอยู่มันเป็นเหมือนเที่ยวปราสาทในญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วอยู่ๆมือถือทุกคนอ่ะก็ดัง ดังแบบมันไม่ใช่เสียง iPhone ปกติที่เราเคยได้ยินนะ
เออเป็นเสียงแจ้งเตือน
ผมก็หยิบขึ้นมาอะไรวะแล้วมันก็เป็นภาษาญี่ปุ่นอีกก็อ่านไม่ออกแล้วทุกคนอ่ะได้หมดพร้อมๆกันมันดัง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 แล้วจากนั้นไม่ถึง10 วิเลยก็แผ่นดินไหว ผมถึงเข้าใจว่าอ๋อมันมีระบบการเตือนแบบนี้ซึ่งมันมีผมว่าคิดว่ามันอยู่ในโทรศัพท์ของทุกคนนะแต่แค่ว่ามันอาจจะประเทศไทยไม่ได้รองรับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับมันก็เลยเนี่ยผมว่ามันเป็นระบบที่ที่ดีแต่ผมก็เข้าใจอีกครึ่งหนึ่งว่าพอประเทศไทยมันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบเนี้ยมันก็ไม่มีใครคิด ถึงว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้แหละ
อ๋ออย่างการแจ้งเตือนคือรู้ล่วงหน้าประมาณ10
ผมคิดว่า
วิ
รู้เลยคือแต่รู้เลยแบบทุกคนเนี่ยพี่ยืนเนี่ยเป็น10คนทุกคนหยิบมือถือขึ้นมาดูเพราะมีเสียงดังเหมือนกัน
เออ
เออ
ขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็หยิบขึ้นมาดูแต่ว่าเราคนไทยเราไม่รู้มันคืออะไรแต่รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์เหลืองๆเป็นสามเหลี่ยม
เออเออ อ๋อแล้วจังหวัด
ใช่ จริงๆอ่ะมันก็ทำให้รู้แล้วแหละว่ามันเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยอะไรเงี้ยมันก็ควรจะมีจริงๆ ผมคิดว่ามันไม่น่าเป็นเรื่องยากหรอกแต่ว่าเราคิดไม่ถึงว่าเราจะต้องใช้สิ่งนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่ะอ่ะขอเออไม่ค่อยรับงานเออยังไงเลย
ครับ รับครับ <laughs> ก็ยังรับเหมือนเดิมแต่ว่าคือก็บางอย่างก็คือเหมือนพอเราโตขึ้นอะไรเงี้ยครับบางอย่างเราก็ รู้สึกว่าบางอันเราก็เคยเล่นแล้วเราก็ไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็หลายๆอย่างบางทีเราก็ตอนเนี้ยเหมือนมาทำ
อืม ธุรกิจ
ธุรกิจด้วยมาเปิดร้านแว่นครับใช่แล้วมันก็ค่อนข้างใช้เวลากับมันประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็ยุ่งประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่ว่าถ้ามันมีงานติดต่อเข้ามาอะไรเงี้ยก็คือจริงๆส่วนมากก็รับหมดแหละส่วนมากก็พิจารณาหมด
อืม
เรา manage ยังไงกับการแบ่งเวลาทำธุรกิจแล้วไหนจะต้องรับงานด้วย
ครับ ก็ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอันเช่นงาน ในส่วนของวงการมันเป็นอะไรที่ มันก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะขนาดนั้นหรอกถ้าถามถ้าสำหรับผมนะครับก็ถ้าส่วนมากถ้ารับก็คือก็เอามาทำตรงนี้ได้เต็มที่แหละ ครับ
อืมกลายเป็นว่าทำธุรกิจแบบเต็มตัวไปเลยป่ะ
อืม
จริงๆก็เต็มตัวนะเพราะว่าอย่างในช่วงหนึ่งที่ผมปีหนึ่งสักปีหนึ่งเนี่ยที่ผมหายไปอ่ะก็คือยุ่งอยู่กับการทำร้านแว่น
อืม
อ๋อ
ใช่แล้วผมก็ต้องแบบไปเรียนวัดตา อะไรอย่างเงี้ยต้องก็คือต้องทำเองหมดอ่ะ
เออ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 
ใช่ครับ
ก็คือศึกษาทุกอย่าง
ใช่คือจริงๆอ่ะมันเริ่มจากผมหุ้นกับเพื่อนครับก็คือหุ้นกับเพื่อนแล้วเพื่อนเขาเป็นร้านแว่นอยู่แล้วครับแล้วก็เขาก็มีองค์ความรู้ทั้งหมดเลยเราก็มาเหมือนเป็นอีก
ค่ะ
part หนึ่งเอามาจอยกัน อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำเหมือนสร้างร้านขึ้นมาก็เหมือนสร้างเป็นแบรนด์ร้านขึ้นมาแหละ ครับแล้วก็พอเหมือนเราทำไปสักระยะหนึ่งเรารู้สึกว่าเออถ้าเราทำเราก็ควรจะรู้ทุกอย่างของมันอะไรเงี้ยเราก็ผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวผมต้องไปเรียน
อืม
เนี่ยวัตตะนี่กำลังจะเริ่มเรียนสักเดือน2เดือนหน้าแล้วก็ชนกับคิวนี้ก็ต้องแบบพยายามแบ่ง
อืมคือตอนนี้คือเปิดเป็นหน้าร้าน
ครับ เปิดเป็นหน้าร้านครับอยู่ที่ห้างเดอะคริสตัลครับ
อ่ามีกี่สาขาครับ
ตอนนี้มีสาขาหนึ่งครับแล้วก็มี plan ว่าจะเปิดสาขาเพิ่ม
อ๋อแสดงว่าตอนนี้หน้าร้านก็คือเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับเปิดมา9เดือนครับ
อ่าก็เลยแวะมารับงานตรงกลาง
<laughs> คือกับพี่ป้องเนี่ยจริงๆรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็บังเอิญเดินเจอกันที่หน้าร้านตัวเองนี่แหละ
เออบังเอิญด้วยเออ
ใช่บังเอิญผมเดิน
เออบังเอิญด้วย
จริงๆอะผมมาเดินใช่
เรื่องราวอยู่ที่ร้านตลอด
ผมเดินออกไปทิ้งขยะ แล้วก็เจอพี่ป้องพอดีพี่ป้องเขาก็ เลยทักทายกัน
เออ
ครับผมแล้วก็พี่ป้องเขาก็อาจจะแยกย้ายกันไปเหมือนพี่ป้องเขาจะไปทานข้าวพอดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมก็กลับเข้ามาร้านแล้วพี่ป้องเขาก็เหมือนโทรมาว่าผมแบบว่างคุยไหมผมก็บอกว่างว่างพี่มีอะไร เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเดินมาคุยกับเขาหน่อยผมก็ทำไมเป็นความลับจังวะ
เออ
<coughs> ผมก็เลยเอาไปก็เดินเข้าไปคุยอะไรเงี้ยก็เลยได้คุยเรื่องโปรเจกต์นี้กันอะไรเงี้ยครับ แล้วผมใช่
เรียก
ระทึกขวัญสำหรับพัด
จริงถ้าแนวเนี้ยผมไม่เคยเล่น ครับใช่ก็คืออันเนี้ยก็คือใหม่ใหม่เลยสำหรับผมนะสำหรับบทแนวเนี้ยสำหรับที่ผมรับงานมาก็ไม่เคยมีแนวนี้เลยครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งคือผมเคยทำงานกับพี่เขาเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วเราก็เหมือนรู้จริตกันประมาณหนึ่งว่าอ๋อพี่เขาเป็นแนวนี้แนวสายนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเรารู้ว่าถ้าพี่เขาทำออกมามันดีแน่นอนอยู่แล้วแหละใช่ก็เลยแบบ ได้มาร่วมงานกันใช่
เรียกได้ว่าทิ้งขยะเราได้งานได้ไง พี่พัด
นี่ก็แบบ <laughs> เจอคนหน้าร้านบ่อยมากแบบบังเอิญอะไรเงี้ยบ่อยมากใช่
กับตัวบทอะไรอย่างนี้เราได้ปรึกษาพี่เราไหม
ก็ได้คุยครับก็ได้เล่าให้ฟังว่าแบบเออผมมาเล่นหนังของที่นี่นี่คือเฮียบอยเขาก็แบบ เหมือนไม่ได้รู้จักค่ายอะไรเงี้ยผมก็เออผมก็อธิบายว่าผมก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกแต่ว่าเป็นพี่ที่รู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วก็เออเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำงานกับเขาอะไรเงี้ยครับก็เลยเออมาร่วมงานกันครับ
พอมาเล่นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับระเบียบศาลครั้งแรกเนี้ยมันกดดันหรือว่ามันเครียดไหมกับบทที่เราจะต้องอิน
อ๋อจริงๆเรื่อง call center เนี่ยประสบการณ์ใกล้ตัวผมเลยเพราะว่าญาติผมโดน
โดนมาแล้ว อ๋อ <laughs> นึกว่าตัวเอง
ใช่ญาติที่บ้านโดนครับแล้วก็ เออเราก็รู้สึกว่าขนาดว่าเขาเป็นคนที่ เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วแหละแต่เขาก็เล่นมือถือตลอดหมายถึงว่าเขาก็ดูเท่าทันโลกนะในความรู้สึกผมนะ เออแต่วันหนึ่งที่เขาโดนอ่ะเออเราก็แบบเออว่ะขนาดคนที่รู้เรื่องข่าวนู่นนี่นั่นน่ะยังโดนได้เลยอะไรเงี้ยครับใช่มันมาในทุกรูปแบบแหละที่มันบังเอิญตรงกับเรื่องของคนคนนั้นอย่างญาติผมเขาโดนเรื่อง จะคืนเงิน ค่ามิเตอร์ไฟหรืออะไรสักอย่างแล้วมันบังเอิญกับที่เขาเคยไปทำเรื่องไว้ไง เขาก็อ้อเข้าล็อกเลยก็คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวมีการแบบ ใช้การสแกนอะไรสักอย่างอะทำนองเนี้ยแต่ผมก็ไม่ถามรายละเอียดเยอะเดี๋ยวเขาเครียด <laughs> ใช่ ไม่ถึงล้านครับก็เป็นหลักแสนอะไรเงี้ยครับ ใช่ มี ผมเคย มันผมว่าทุกคนก็เคยแหละแต่ผมว่าคนอาจจะแบบ วางไปอะไรเงี้ยผมเคยด่าไปทีนึง ผมเคยด่าไปทีนึงแล้วผมก็รีบวาง โทรกลับมาหาผม10 สายเลยเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยน
เออเออเออ
มันจะด่ากลับไง
เบอร์ ใช่ผมก็เลยรับทีนึง มันก็ถามว่าเมื่อกี้ด่าใคร
เออแค้น
ผมก็ตามผมว่า <laughs> เราก็วางทีนี้มันผมโทรมาใหญ่เลยผมปิดเครื่องเลย ใช่